ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาคุยก่อนเกมบิ๊กแมตช์นะครับในสุดสัปดาห์นี้ศึก FA ครับนะครับรอบที่ 3 ระหว่างอาร์เซนอลนะเปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับเกมนี้ถือว่าเป็นการกลับมาเจอกันของ 2 ทีมที่ต้องบอกว่าโอ้โหเจอกันเร็วเหลือเกินนะรอบนี้ แล้วก็น่าจะต้องเจอกันอีกหลายต่อหลายครั้งในซีซั่นนี้นะครับสำหรับอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลฝั่งของอาร์เซนอลนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงนักเตะที่น่าจะไม่พร้อมในเกมนี้กันก่อนนะครับหลักๆเนี่ยก็ยังไม่มีทางด้านของโทมัสปาเตและก็ทางด้านของฟาบิโอวิเอล่าแล้วก็ในรายของชิเซนโก้เนี่ยอันนี้ต้องรอเช็คฟิตอีกทีนึงว่าผ่านความฟิตหรือเปล่านะครับหลังจากที่เกมก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนจะมีการเจ็บบริเวณน่องนะครับส่วนทางด้านของโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่แล้วก็โทมิยาสึเนี่ยก็คือบินไปรับใช้ทีมชาตินะครับไม่มี 2 คนนี้ใช้งานแน่นอน ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับรายชื่อนักเตะบาดเจ็บยังคงเหมือนเดิมโจเอลมาติปบาเซติกแอนดรูโรเบอร์สันนะครับติโก้คันตาร่าแล้วก็ทางด้านของคอสตาซิมิคาร์ส่วนทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็วาตารุเอนโดเนี่ยบินไปรับใช้ทีมชาติทั้งคู่นะครับก็ต้องบอกว่าน่าจะเสียหายพอสมควรสำหรับลิเวอร์พูล
ถือว่าเป็นตัวหลักที่ทำผลงานได้ดีในช่วงนี้เลย
คราวนี้เดี๋ยวมาดู11ตัวจริงจากการคาดเดาของเว็บ WhoScored กันหน่อยนะครับก็ฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ย 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของอารอนแรมเดลนะครับแนวรับเนี่ยมีคิวิออร์กาเบรียลมากันเยสซาลิบาเบนไวท์ตรงกลางเนี่ยเป็นคายฮาแวร์ดเดเคนไรท์มาตินโอเดกานะครับส่วนแนวรุกก็กาเบรียลมาติเนลลี่กาเบรียลเจซุสแล้วก็บูกาโยซาก้านะครับฝั่งของลิเวอร์พูล 4-3-3 เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของอาริซอนเบเกอร์แนวรับก็มีเทรนต์โกนาเต้ฟานไดโกเมสนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของกาเฟนแบกแล้วก็แม็กซ์อลิสเตอร์เคอร์ติสโจนแนวรุกก็มีทางด้านของลุยดิอาร์ตดาวินนูนเยสแล้วก็เดียโกโชตานะครับเท่าที่ดูเนี่ยอาร์เซนอลดูจะแบบเสียหายน้อยหน่อยสำหรับนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหสองตัวสำคัญคือวาตารุเอนโดเนี่ยหลังๆจะเริ่มเห็นว่าเขาเริ่มปรับตัวเข้ากับทีมได้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตัวตัดเกมมืออาชีพคนเดียวของลิเวอร์พูล
เป็นหนึ่งในส่วนสำคัญในแดนกลางของลิเวอร์พูลด้วยณช่วงนี้
ความเสียหายหนักจริงๆของลิเวอร์พูลเนี่ยคือการเสียโมฮัมเหม็ดซาร่าไปนะเพราะโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยดาวซันโวพรีเมียร์ลีกทำแอสซิสต์สูงสุดพรีเมียร์ลีกเพราะว่าดาวซันโวก็ดาวซันโวร่วมกับทางด้านของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยการขาดหายไปของโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยต้องบอกว่าพอลิเวอร์พูลไม่มีซาร่าเนี่ยจะยวบขนาดไหนคือแน่นอนแหละว่าคนที่มาทดแทนเนี่ยอูสกอร์ให้มาเป็นโชต้าซึ่งเราก็มองว่าก็เป็นโชต้าได้เหมือนกันแต่ความน่ากลัวกับความอันตรายเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าซาร่าเนี่ยมันทำได้ดีมากๆในซีซั่นนี้นะครับโจต้าเกมล่าสุดอาจจะแบบโอเคหลังจากกลับมาจากอาการบาดเจ็บฟอร์มเริ่มดีเริ่มมีบทบาทกับตัวรุกมากขึ้นแต่โชต้าก็ได้รับบทบาทส่วนใหญ่จะเป็นตัวกลางมากกว่าประมาณนี้ตัวริมเส้นเนี่ยก็ต้องรอดูว่าถึงเวลาปุ๊บทางด้านของเจนคอปเนี่ยจะเลือกใช้นูนเยสฉีกไปอยู่ริมเส้นไหมแล้วโชต้าเหยียบเข้ามาอยู่ตรงกลางเพราะว่านูนเยสเองเนี่ยก็ดูที่จะบทบาทเด่นเหมือนกันพอไปยืนริมเส้นแต่ปกติจะไปยืนด้านซ้ายคราวนี้เนี่ยก็ถือว่าแหว่งพอสมควรกับด้านขวาแต่คิดว่า
จะหนัก ใช่
โชตาหรือว่าเป็นนูนเยสสตาร์ทก็ได้เหมือนกันรวมถึงโคดี้กัปโปเองเหมือนกันนะครับก็มาดูสถิติในการเจอกันของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับ 2 ทีมเนี่ยเอาถ้านับในซีซั่นนี้เนี่ยเจอกันมาแล้ว 1 ครั้งนะครับก็แบ่งกันไปคนละ 1 ประตูนะครับ1แต้มโดยสถิติ 6 นัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่านะครับคือชนะ 2 เกมอาร์เซนอลชนะ 1 เกมแล้วก็แบ่งกันเสมอเนี่ย3 เกมซึ่งโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าผลงานค่อนข้างที่จะสูสี 2 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูลไม่แพ้ก็จริงแต่อาร์เซนอลก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สูสีแล้วก็เกมที่แล้วนะครับการเจอกันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคือเป็นทีมที่แบบสวนกันมาทั้งคู่อะแนวรุกมันดุเดือดทั้งคู่
ถึงสกอร์จะดูน้อยๆแต่แบบรูปเกมคือใครได้ดูนี่คือถือว่าไม่ง่วง
ใช่ไม่ง่วงแต่เกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะกังวลเพราะว่าหนึ่งแหละมันเป็นเกมแบบนัดเดียวเชือดอะถ้าพลาดอะนะไม่รู้ว่าทั้ง2ทีมเนี่ยจะเปิดเกมรุกจนเสี่ยงด้านหลังมากขนาดไหนคือโอเคแหละในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเก็บ3แต้มคุณแพ้คุณก็ไม่ได้แต้มแล้วเข้าไปว่ากันเกมหน้าก็ได้แต่ว่าใน FA Cup เนี่ยผมมองว่าทั้ง2ทีมก็มองถึงรอบลึกๆทั้งคู่อาจจะระมัดระวังมากขึ้นมากกว่าเกมในพรีเมียร์ลีกก็ต้องรอดูนะว่ารูปเกมจะเป็นยังไงแต่อีกอย่างหนึ่งเลยที่ต้องปรับปรุงทั้งคู่เลยคือจังหวะและโอกาสคือเกมที่เสมอกัน
อืม
1-1 เนี่ยทั้งคู่มีโอกาสเหมือนกันทั้งคู่โอเคเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลอาจจะโอกาสเยอะกว่าหรือโอกาสดีกว่าแต่ถ้าคุณจบสกอร์ไม่คมเนี่ยมันก็พร้อมที่จะคู่ต่อสู้จะพร้อมกลับมาทิ่มแทงคุณได้ทันทีอ่ะส่วนฟอร์มการเล่นนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย6นัดหลังสุดถือว่ากลางๆนะครับชนะ3เสมอ2แพ้1ก็อย่างที่รู้กันก็คือเกมที่แพ้เนี่ยมันคือเกมที่พวกเขาลอยลำในศึกยูโรปาลีกเรียบร้อยแล้วนักเตะอะไรเนี่ยก็ไม่ได้จัดเต็มอะไรอยู่แล้วนะครับส่วนเกมที่เสมอก็เป็นเกมที่เสมอเกมใหญ่อะเกมที่เสมออาร์เซนอลมาแล้วก็เกมที่เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานอกนั้นเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้ดีนะครับถล่มเวสต์แฮมไป 5-1 เอาชนะเบอร์ลี่ไป 2-0 แล้วก็เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกคือถล่มนิวคาสเซิลไป 4-2 นะครับฟอร์มโดยรวมลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะดูดีมากๆระยะหลังนะแล้วก็ความมั่นใจอ่ะจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกณตอนนี้อ่ะก็น่าจะส่งผลกระทบต่อความมั่นใจในการเล่นของพวกเขาพอสมควรส่วนอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าคนละด้านกับลิเวอร์พูลเลยนะครับ
ใช่ โอ้โห
6 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยพวกเขาแพ้ไป 3 เสมอ 2 แล้วก็เก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับเกมที่เสมอใน UCL เสมอ PSV มาอันนั้นก็อาร์เซนอลเขาลอยลำเข้าไปแล้วส่วนเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็มองว่าไม่ได้เป็นเสียหายอะไรนะเกมที่ชนะก็คือเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ 2-0 อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแต่เกมที่แพ้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของลูกทีมอาร์เตต้าพอสมควรเกมที่แพ้วิลล่าในบ้านวิลล่า 1-0 อันนี้พอเข้าใจได้เกมที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮม 2-0 เนี่ยอันนี้คือปัญหาของจุดเริ่มต้นของอาร์เซนอล
ใช่
แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือแพ้ฟูลแลมที่บ้านฟูลแลม2-1 ซึ่งถ้าเอาจริงๆเนี่ยคืออาร์เซนอลควรจะเก็บ3แต้มจาก2ทีมล่าสุดที่พวกเขาเจอให้ได้เพื่อที่จะไปเคี่ยวกับจ่าฝูงต่อและที่จริงอ่ะถ้าเป็นแบบนี้พวกเขาก็น่าจะนำจ่าฝูงต่อไปแต่ว่าดันมาสะดุดในช่วงเวลาที่สำคัญนะครับก็ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยยังคงฟอร์มแกว่งแล้วก็ ฟอร์มเนี่ยน่าเป็นห่วงคือแต่ละเกมเนี่ยมันมีโอกาสให้ยิงนะครับแต่ว่าโอกาสในการเป็นประตูเนี่ยมันน้อยซะเหลือเกินโอกาสยิงแบบโอ้โหเยอะแยะมากแต่เหมือนแบบไม่คมอ่ะเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยต้องระมัดระวังโอเคผมมองว่าเกมที่เจอกับเวสต์แฮมกับฟูลแลมเนี่ยอันเนี้ยผมเห็นปัญหาเพราะว่าได้ดูอาร์เซนอลมาบ้างคือเวสต์แฮมเนี่ยรับลึกจนอาร์เซนอลไม่สามารถเจาะพื้นที่ในการเข้าทำคือหาโอกาสเข้าทำได้แต่พอจะไปถึงพื้นที่สุดท้ายเนี่ยโดนบล็อกโดนปิดโดนชนตลอดส่วนฝั่งของฟูลแลมเองเนี่ยอาร์เซนอลพลาดอะนะแต่คราวนี้เนี่ยพอเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นเกมรับลึกเหมือนตอนเจอกับเวสต์แฮมเพราะฉะนั้นพื้นที่มันจะพอเปิดให้กับอาร์เซนอลบ้างก็อย่างที่บอกมันเป็นเกมที่พื้นที่ด้านหลังเนี่ยเปิดด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าแนวรุกของใครสามารถจบสกอร์ได้คมกว่าก็ต้องรอดูแต่ผมคิดว่าเกมนี้ณชั่วโมงนี้นะผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะดูดีกว่าคือโอเคแหละเกมเล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมเนี่ยผมมองว่ายังไงแฟนบอลก็คงเต็มที่อยู่แล้วแหละคือมันก็มีโอกาสที่จะออกผลเสมอนะเพราะว่าคู่แรกเนี่ยคริสตัลพาเลซกับเอเวอร์ตันก็เสมอกันไปแล้วผมคิดว่าก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะเสมอคืออาร์เซนอลเนี่ยอาร์เตต้าคงเล่นในระบบแบบเดิมแหละแต่เกมรับเนี่ยแหละคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าในเกมที่เจอกับฟูลแลมก็เห็นว่ามันส่งผลจริงๆแต่เกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลที่ขาดหายไปของโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยแนวรุกในเกมโต้กลับก็น่าจะลดความน่ากลัวไปพอสมควรก็คิดว่ายังไงเกมนี้อ่ะ
อืม ก็อย่างที่ปูนบอกมานะเพราะว่าถ้ามองกันตามตรงอะผมมองว่าอาร์เซนอลอะอาร์เตต้าน่าจะเน้นเป็นพิเศษเพราะว่าเขาคงไม่อยากแพ้3นัดติดอย่างแน่นอนและเล่นในบ้านด้วยส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยผมมองว่าการเสียวัตถุเอนโดไปเนี่ยโอ้โหตัวเบรกเกมในแดนรุกของอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะ ยากพอสมควรการสวนกลับที่ไม่มีซาร่าเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นปัญหาที่คล็อปต้องแก้แล้วก็ผมมองว่าอาร์เตต้าโหน่าจะเน้นมากๆผมมองว่าอาร์เซนอลเฉือน 2-1
ก็เหมือนกันนะคือผมคิดว่าอาร์เซนอลอาจจะแต่ผมยังเทใจให้ลิเวอร์พูลอยู่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะผ่านไปได้คือไม่มีทางด้านของวาตารุเอนโดเนี่ยตัวตัดเกมอ่ะมันหายไปแต่การได้แม็กซ์อลิสเตอร์มาเนี่ยมันส่งผลกับการวางบอลในแนวลึกการตัวทำเกมที่มันดูจะเป็นตัวทำเกมจากแนวลึกได้
อ่า ใช่
Deep Lying Playmaker คืออย่างเกมที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าแม็กซ์อลิสเตอร์แทงทะลุให้โชต้าหลุดเดี่ยวซึ่งผมมองว่าไอตัววิ่งของลิเวอร์พูลเนี่ยมันโอเคแหละการขาดหายไปโมฮัมเหม็ดซาร่ามัน drop พอสมควรเพราะว่าซาร่าเนี่ยพอหลุดเข้าไปเนี่ยโอ้โหผมว่าแนวรับ 1-1 เอาไม่อยู่แล้วก็ซาร่ายิงก็ได้จ่ายก็ได้คือถ้าเทียบกันอะเวลานูนเยสหลุดไปอะไม่ใช่แฟนทีมอื่นหรอกผมว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็ยังคงไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในตัวของนูนเยสดีอาร์ตก็อาจจะต้องแบบวัดบ้างว่าวันนั้นจะคมหรือไม่คมผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็อาจจะใช้โอกาสเปลืองแต่ว่าตัวที่แบบพอเวลาอาร์เซนอลเขาโหมบุกผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะพยายามบุกด้วยความที่เล่นในบ้านเนี่ยพอเกมโต้กลับมันมีตัววางบอลแนวลึกดีๆอย่างแม็กอลิสเตอร์อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นโชต้านูนเยสดีอาร์ตหลุดไปเนี่ยก็น่าจะพอสร้างความอันตรายได้พอสมควรนะครับต้องรอดูผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเฉือนกันไป
อ่า ใช่
2-1 นะแยกกันคนละทีมไป
แยกกันไปแยกกันไป
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลหรือข้อผิดพลาดที่ตกหล่นยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็แฟนบอลทั้ง2ทีมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ